สวัสดีครับที่นี่เป็น บ้านปางสีดา202เป็นบ้านของหัวหน้าเขตนะครับ ซึ่งท่านจะพักอยู่ที่ห้อง 203/4 นะครับ 203/4 ซึ่ง ก็คือห้องด้าน ขวาผมด้านขวานี้นะครับ ส่วนสองห้องนี้เป็นห้องของ อาจารย์ที่มหาลัยมสวนะครับ ซึ่งเขาก็จะพักอยู่นะฮะก็คือห้อง 202/2 กับ 203/3 ส่วน 202/1 เนี่ยครับ คือห้องที่ผมพักนะครับ ก็เราก็ถือว่าเราพักอยู่ในชายคาเดียวกับบ้านของหัวหน้าเขตนะครับ ซึ่ง ก็ พักหนึ่งห้องนะครับ มีเตียงอยู่ทั้งหมด3เตียงนะครับ สะดวกสบายมากยังมีทีวี1เครื่องนะครับ แจ๋วแหววมาก <laughs> แจ๋วจริงๆนะครับ ข้างบนนี้ก็มีพัดลมนะครับ มีพัดลมนะ สะดวกสบายมาก มีห้องน้ำนะครับ ห้องเก็บของเรียบร้อย และยังมีระเบียงข้างนอกต่างหากนะครับซึ่งสะดวกสบายมากนะครับ ที่นี่บ้านปาง สีดา202นะครับ ที่นี่เป็นที่ บ้านพักของ หัวหน้าอุทยานนะครับ แล้วก็เป็นที่ เป็นบ้านรับรอง ซึ่งผมก็ได้รับความกรุณาได้มา มีโอกาสมาพักที่บ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งซึ่งท่าน หัวหน้าก็ เป็นคนเสียสละพอสมควรเพราะว่า บ้านของท่านนี้แบ่งออกมาเป็นสี่ส่วนนะครับ ส่วนขวามือนะฮะ ด้านนี้นะครับ เป็นที่พักของท่าน ส่วน อีกสองส่วนนี้นะครับ เป็น ซึ่งให้สามส่วนเนี่ยเป็นที่ให้แขกพักนะครับ ปรากฏว่า ส่วนที่1กับ2นี้นะฮะ ตอนนี้เป็น อาจารย์จากมสว มาพักนะครับ เป็นประจำเกือบทุกอาทิตย์เพราะว่ามาทำงานที่นี่ ส่วนห้องสุดท้ายนี้ก็คือ 202/1 นะฮะ เป็นที่พักของผมนะครับซึ่งท่านให้ ความกรุณาให้ผมมาพักซึ่งมีห้องพักอยู่ ทั้งหมด ก็1ห้องนะครับพร้อมกับเตียง3เตียงนะครับ